พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มาปั่นโปรกันกับร้านที่สองครับร้านนี้ชื่อว่า Shabeebee House นะครับผมมีสองสาขานะ
ฮะ
สาขาแรกอยู่ที่ประชาอุทิศยี่สิบสามอีกหนึ่งสาขาอยู่ที่ซอยจุฬาสิบสองนั่นเองนะครับบอกเลยว่ามาจากแฟนรายการของเราไปถึงร้านเขานะถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินที่ร้านเขารับส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับใช้ได้ทั้งสองสาขาเลยนะ
ครับผม
ตั้งแต่วันนี้ถึงห้ากรกฎาคมสองห้าหกห้านะจ๊ะ
เมนูแนะนำของทางร้านนะครับพาราธาน้ำยาปูถาดทองน้ำยาจะเป็นสูตรของทางร้านที่มีความเข้มข้นมากๆทานคู่กับขนมจีนพาราธาเข้ากันสุดๆไปเลยครับข้าวหญ้าฝาหลั่นอบชีสแกงมัสมั่นเนื้อตัวข้าวเนี่ยนำไปหุงกับหญ้าฝาหลั่นหรือซัฟฟอนนั่นเองแล้วก็นำมาอบกับชีสครับเพื่อเพิ่มความหอมมันให้กับข้าวนั่นเองทานคู่กับแกงที่เสิร์ฟมาพร้อมกันแล้วก็โอ้โหอร่อยสุดๆมัตตบะชาบีบีเป็นเมนูที่นำผลไม้ทั้งห้าชนิดเนี่ยมาผสมกันทานคู่กับแป้งโรตีนะครับกลมกล่อมสุดๆเลยครับท่านผู้ชมบีฟเวลลิงตันตัวแป้งเนี่ยใช้เป็นแป้งโรตีนะฮะผสมเนยและก็นำมาห่อด้วยเห็ดทัฟเฟิลอีกด้วยยังมีเนื้อสันในอย่างดีเสิร์ฟมาคู่กันนั่นเองคอร์นาโดครีมชัสนี่เป็นแป้งโรตีผสมเนยที่นำเข้าจากฝรั่งเศสไส้ด้านในทำจากฝักวานิลาแท้ๆตัวชัสนี่เป็นการนำผลไม้ต่างๆมาผัดกับเนยให้มีความหวานมันโปรโมชั่นหลักของทางร้านเนี่ยก็มีดังนี้เลยครับโปรที่หนึ่งเซตพาราธาน้ำยาปูถาดทองจากราคาสามร้อยยี่สิบเก้าบาทคนลดเหลือเพียงแค่สองร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะผู้ชมโปรที่สองครับเป็นเมนูข้าวหญ้าฝาหลั่นอบชีสแกงมัสมั่นเนื้อนั่นเองจะประกอบไปด้วยข้าวหญ้าฝาหลั่นอบชีสและเลือกแกงได้หนึ่งชนิดครับก็คือแกงมัสมั่นเนื้อสองมัสมั่นไก่กุลุมาครับแกงกะหรี่เสิร์ฟคู่กับชาร้อนหรือชาเย็นหนึ่งแก้วนะฮะจากปกติราคาสองร้อยห้าสิบบาทลดเหลือเพียงแค่สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะผู้ชมสามารถใช้ได้ทั้งสองสาขาเลยนะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ห้ากรกฎาคมสองห้าหกห้านะครับติดตามได้ทางช่องทางนี้เลยครับ